พี่เน่ง
อ๋อสวัสดี
น้อง
น้องเน่ง
ค่ะคลิปนี้อยู่กับย่าหนิง
เมเดย์ค่ะน้องเมเดย์
จำชื่อไม่ได้สักทีนะครับ
นะคะ นี่เรามาดูคนที่
จ้าเน่ง
ไม่เป็นไร
เคย
นั่นแหละ
นะคะ
ท้อแท้
จ้ะ
จะคิดสั้นมาแล้วนะทีหนึ่งแต่เขาก็
แล้วทีนี้แล้วเขาเปิดช่องให้แล้ว
มาเปิดช่อง
แรงบันดลบันดาลใจที่จะเข้ามานี้ยังไงคะดูพวกย่าหรือว่าดูเพื่อนๆอะไรยังไงคะ
รู้สึกเป็นยังไง
ครับก็ดูทุกคนนะครับ ก็เห็นสนุกสนานกันก็ ผมก็คิดอยู่นะครับ ว่า เมื่อไหร่ผมจะได้เข้านะครับ
อืม
ก็พอมาปรึกษา
พี่เน่ง
พี่ ป้าคำใส
อ๋อ
บอกว่าต้องหาซื้อโทรศัพท์ดีๆ
เออ
<laughs> ผมก็ ถามว่าจะซื้อดีแค่ไหน เขาก็บอกว่า 4,000 5,000 ก็ได้
อ่า
ก็ผมถามว่าเอาแค่ 2,500 ได้ไหมโอ้ยครับผม <laughs> ไม่ได้ต้องเอาถึง 4,000 5,000 นะ
อืม
ผมก็เลยซื้อนะครับ ก็เก็บตังค์ไว้ไปรับจ้างก่อสร้าง กับน้องชายนะครับ
ค่ะ
ก็เก็บตังค์ไว้ก็พอดีได้นะครับ ก็เอามาซื้อโทรศัพท์ครับ
อืม
ตอนนี้ลุงหว่างผ่านหรือยังคะ
วันนี้ก็ได้พันซับ
ผ่านซับ อ๋อพันซับ
กว่าแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ผ่านชั่วโมงเนาะไลฟ์
เนาะ ก็
ครับ
สดยังไม่ได้
ยังไม่ผ่านชั่วโมงครับ
ก็
อ๋อจ้า
ก็ให้ลุงเราพวกเรานะคะยูทูบเบอร์นะคะอยู่ที่บ้านลุงพล
ช่วยดัน
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงหว่าง
ครับขอบคุณมากนะครับ
ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคให้
อันนี้
ใช่
ได้แล้วก็ให้
ช่วยดัน
ถึง10,000 sub นะให้ไลฟ์สด
เออให้
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ได้แล้วก็มี FC เข้า มาคุยเข้ามาอะไรก็เราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆมันจะไม่เหงามันจะ
จะไม่เหงาแล้วก็จะมี
ครับ
ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็ผมก็
ชีวิตเราไม่สิ้นหวัง
ยังเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น <laughs> ยังไม่รู้
จ้า
ค่อยเป็น
จัก
โอ
ค่อยไปไม่เป็น้ไรค่ะค่อยศึกษา
ไม่สิ้นหวัง
ยเหมือนกันเหมือน
ไปค่ะอย่างเอสอก็ไม่
จ้า
กัน
เป็นเหมือนกันค่ะลุงหว่างก็จุดเริ่มต้นนะคะ
พวกเราไม่เป็นสักคนนะ
ครับ
อย่าท้อนะพวกเราไม่เป็นสักคน
ก็ ค่ะ
อย่างย่าที่อ่านหนังสือไม่ออกนะ
เลย
ครับก็
แต่ย่าก็ยังได้
เจ้ารู้อยู่บอกค่อยน่ะ3 เดือนถึงได้ถึง1,000 ซับแดกเดอร์มาดันให้
<laughs> ครับครับ
เออไม่ใช่นะ
ครับตอนนี้ผมก็ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
จ้า
ถ้าไม่รู้
สบายแล้วเนาะ
ก็จะถามทุกคนนะครับ
จ้าถามได้
สามารถถามได้ค่ะลุงหว่างถามได้
ได้ค่ะ
เออ
พี่ยูทูบเบอร์ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ ถ้า
ครับ
ลุงหว่างไม่เข้าใจอะไรนะคะ ก็สามารถถามได้นะคะ
คิดว่าทำเพื่อลูก
ครับ
ใช่
<laughs>
อยู่เพื่อลูกลูกทำเพื่อลูกนะคะ
ทำ เพื่อลูก <laughs> แล้วก็ทำเพื่อครอบครัวตัวเองนะครับ
จ้าใช่ล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเยี่ยมมากค่ะลุงหว่าง
เราต้องมีเราต้องกินเราต้องใช้เราต้อง
มี
มีต่อไปเป็น
ครับ
ใช่
กำลังใจให้
รุ่งเรืองต่อไป
ครับ
จ้า
จ้า
อันนี้ก็
ย่า
มองไปข้างหน้า
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทั่วโลกเลยนะครับ
ไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยเหมือนย่าก้าวไปเรื่อยๆย่าไม่
จ้า
สู้
เป็นหนังสือ
ทั้งยูทูบเบอร์ทุกๆ
เด้อ
แต่ย่าสู้ได้เป็น
คนนะครับ
จ้า
ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
กำลังใจให้
จ้า
จ้า
เราต้องมี
FC ด้วยนะคะ FC เขา
ครับ
ค่ะ
มองอยู่เด้อ
นี่ขนาดเนาะ
<laughs> ครับ FC ด้วย
จ้าก็
ขนาด
นะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ
คิดว่าเราเป็นโรคเป็นภัยอะไรก็ช่างแต่ถ้ามีกำลังใจมันชนะเหมือนแต่กระทั่งโรคนะ
<laughs> ครับผม
ทุกอย่าง
โรคภัยที่เรามีเนี่ยความ
จ้า
กำลังใจเนี่ยคือชนะได้หมดนะ
กำลังใจสามารถชนะได้ทุกอย่าง
ครับแต่ก่อนนี้ก็ผมไม่มีกำลังใจก็ทำอะไรก็เหนื่อยไปหมดนะครับ
เออ
ทำไม่ได้นะครับ
ตอน
ใช
นี่มีความหวังเลยเนาะใช่ไหมคะลุง
ครับตอนนี้ก็มีความหวังนะครับ
ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คลิปนี้ก็
<laughs> ก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
โอ้ได้ 50%แล้วเนาะ
ก็ยังดีนะคะ ก็ยังดีนะคะ50 50แล้วนะ
จ้าพรุ่งนี้คงจะ60เนาะพรุ่งนี้70ขึ้นไปเรื่อยเนาะ
ครับ ครับ ครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อาจเดือนหนึ่งคงจะถึง100%
เพราะว่ากำลังใจก็มาเรื่อยๆแบบนี้ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
เข้าไปเอาแล้วก็วาง
จ้า
แล้วก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทั่วโลกเลยนะครับ
คุณนางเมื่อ
จ้า
FC ทุกๆคนนะครับ
ออกมาพวกเราจะสนุกสนานแบบนี้นะ
ค่ะค่ะก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืม
นะคะ
ครับขอบคุณมากนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณ
ค่
ครับ
ช่องย่าอาชี
ะ
ลุงหวางนะ
กกอก
ก็
คะเป็นกำลัง
ช่องลุงหว่างก
เว้า
ใจ
แล้ว
ไหวได้
กอกด้วย
ให้ลุง
เท่านะ
นะคะ
ลุงถาแล้วคิดยังไง
เว้าไหวได้เท่านะคือว่ามีหึงกระโดดเท่ามาเอ็ดในงอดพัน
จ้าเดี๋ยว
มีเหิงมีเหิงไหว
ไหวแล้วไหวแล้ว ไหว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 
ไหวไหว
บางคน
มี
มามาเฮ้ย
สาก็หันเด้อ
ช่องเล่ามานะไหวมีเหิงเมื่อ
มามามา
มันฮอด
กี้นี่
ว่ามันฮอดพันแล้วนะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีลุ
เดี๋ยวนี้
งถาก่อน
ลุงถาก็ให้กำลังใจไปแล้วใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะลุงถา
เราก็ให้กำลังใจเพื่อนเนาะ
ช่องย่าชีกกอกนะ
อ่า
ทุกคน
คะช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอนะคะมาสู่ช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอช่องอาย่าชีกกอก
จ้า
ลุงจะว่ายังไงมั่งคะ
นะคะ
ก็บอกว่าอะไรนะลุงให้
บอก
ลุง
กำลังใจเมื่อกี้นี่บอกว่า
เด็กชายถาวร
อย่าท้ออย่าถอย
อ่าฮะ
คนเรามันก็ ไม่เป็นอย่างหนึ่งมันก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็
ใช่ใช่ใช่
แกพูดมันก็ถูกต้อง
จ้า
ว่า
ลุงวาง
ผู้หญิงจากหรือว่ามันจากก็หลายจาก
ลุงถา ลุงถาก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
หลายอย่าง
เออ จาก
แมน
จากเมื่อจากตายก็อีกอย่างหนึ่ง
เออ
<laughs>
จากไปทางไอ
เราก็จากไป
แบบหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่า เราก็ เกิดมากว่าจะโตก็โอ้ยหมดข้าวหลายกระสอบแล้ว
ใช่
อืม
ฉะนั้น
อย่าไปคิดอันสั้นๆนะคิด
ลุง อ่า
อนาคตลูกอะไรอะไรต่อมีอะไร
อ่าฮะ
อ่า
เราคิด
เขายิ่งกว่าเราก็เขายังอยู่นำกับได้ยังอยู่ได้
ข้อบวก
อ่า
เนาะเพราะกว่า
ใช่แล้ว
ใช่
เรายังอยู่ได้
พยายามอย่าไปคิดสั้นแล้วก็อย่าอยู่คนเดียว
จ้าอยู่กับ
ค่ะ
มาหาคุยเพื่อนคุยอะไร
เพื่อนๆจ้า
อืม
มันก็จะได้
ผ่อนคลาย
คนนั้นคุยคนนี้คุยนะ
จ้าจ้า
จะได้ผ่อนคลายขึ้นเนาะลุงถา
สนุกสนานนะคะก็
จ้า
ผ่อนคลายมากขึ้น
ใช่ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยก็
คิดมาก
ไม่มีเพื่อนคุยแล้วก็ งวักทางนั้นก็ไม่มีใครงวักทางนี้ก็ไม่มีใครก็
ค่อยไม่รู้นะเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่
ไม่รู้ว่าจะถูกภาษาไทยหรือเปล่า
เพิ่งรู้เออถ้ารู้ก็ให้กำลังใจแต่นานแล้วแต่ไม่รู้
อันงวกงวกซ้ายงวกขวานี่
ลุงถา
เออ
ลุงถาขอถามลุงถาหน่อย ไปเรียนเจ้ากระโดดเรียน มาซ้อมรำกับเลเลย
โอ้ยคอยลำไม่เป็น
อันเด็กชายอันถาวรนี่โดดเรียนตลอดเลย
<laughs>
ค่อยไม่เคยลำ
อ่าฮะ
ปหนึ่งก็ไม่จบปหนึ่งก็ไม่จบ
เนาะ
ลำ
ให้มารำก็ไม่รำ
ลำร้องเพลงของ
เออ
ให้
สอนเพชรนะ
มาเป็นผู้จัดการ
เจ้าก็ยังลำเนาะวันนั้นเขาเห็นเจ้าลำเนาะ
มาดามจำลองก็บอกมา
โอ้ยก็บอก
เออ
ลำได้ก็ลำ
มาดาม
ครับ
ไปเป็น
ว่ายังไงไม่นึ่งข้าวบอกเมื่อวาน
รำได้ฟ้อนได้นะครับ <laughs>
ถ้าไปนอนดีกว่า
เมื่อ
<laughs> รู้
ครับ
วานนี้ไม่นึ่งข้าวใช่ไหม
ว่าลำวันนั้นรู้สึกดีไหม
ถ้านึ่งก็ไม่ต้องนึ่งบางทีก็
ก็ กลัวจะรำไม่สวยนะครับ
<laughs> แล้วพอลำเสร็จแล้วไปนอน
แล้วทำไมเมื่อวานไม่ได้นึ่งข้าว
หลับสบาย
เอ้า
เออ
ก็นึ่งก็บางทีก็ไม่กิน
ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
ครับก็ไม่คิดเท่าไหร่ครับ
ข้าวแรงเนาะ นึ่งไปทำไม
เออแล้วเวลาเจ้าว่างๆเจ้าก็มา
ก็มันสนุกนะครับ
เจ้าออกมาเจ้าก็กราบปู่จุด
ไม่อะไรหรอก
นึ่งไปนึ่งมามันก็
ธูป กราบปู่แล้วเจ้าก็ถึงไลฟ์เจ้าคือถึงถ่าย
ยืดมัน อยากติดอีก
เลย
เออทำให้เจ้ามีอิทธิฤทธิ์มี
ทิ้งให้หมา
ไปตังเม
อะไรแบบว่าทำให้เราสบายใจ
ใช่ไหมเพราะว่าข้าวเหนียว
ครับครับ
อธิษฐานว่าให้ปกป้อง
ไอ้ลูกคนนั้นก็ไม่มา
มาดาม
รักษาให้
ไม่กิน
บอกว่า
ผมมี
ครับ
มาดามบอกว่า
ชีวิตใหม่ด้วยอะไรเราก็พูดไปนะ
ไม่จ่ายค่าแรงลุงแล้ว
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่
เออ
เพราะลุงไม่นึ่งข้าวเมื่อวาน
ช่วยชี้แนะให้นะครับ
ใช่เออกราบพระพุทธชินราชอะไรเรากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ตัด เบี้ยเลี้ยงตัดเบี้ยเลี้ยง
จ่ายก็ไม่เป็นไร
ครับ
เออปู่
หนึ่งวัน
ถ้าเรา
พญาปู่นี่ก็
ศรัทธาก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่จุดธูปจุดแค่ธูป
ไม่จ่ายเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหลอยเอา
จุดแค่ธูปแล้วเราก็เสียบแล้วอธิษฐานเราก็กราบ
เลยเอาอีกต่างหาก
ทุกวัน
เออ
ที่เราออกมา
<laughs>
จ้ะ
ครับก็ทำดีไว้นะครับจะได้ดีนะครับ
จ้ะ จ้า
ไม่ใช่ถามหน่อยเอานะคะ
งานคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ